โอ้โหนี่ ปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเอาแล้ววะ โอ้ยถ้าสนิมแบบนี้แท้แน่นอน
ปิดห้าพัน
ครับ
สลาวุธ
สนิมแบบนี้แท้แน่นอนครับ อ่าเพราะคราบสนิมแบบนี้มันมันมันหลายสิบปีครับล้างไม่ออก ล่ำ ข้างอุ ล่ำ ไม่ใช่พระถอดพระถอดจะผอมอันนี้ล่ำ อ่าปูสุกเก๊ๆเนี่ยผมมีเยอะนะ อ่าปูสุกเก๊ๆนะมีให้ดูมีเยอะอันนี้ล่ำ อันนี้ไม่ใช่พระถอด พิมพ์ข้างอุด้วย นี่เห็นไหม แล้วแล้ว
ขอลองคุณคน
อืม นี่เห็นไหม หลังจาน โอ้โหเทหน้าเดียวมีเนื้อกระแจะแบบนี้เหมือนปูรอดบางน้ำวน จบจัดชัดเจนนะ
ปูสุกค่ะปูสุก
อืม เนี่ยเห็นไหม เทพระหน้าเดียวเนี่ยแบบนี้เหมือนปูรอดบางน้ำวน โอ้โห พระปูสุกอะถ้าเก๊มันจะเล็กเพราะมันถอด อ่าถ้าแท้มันจะล่ำ แบบนี้เลย แต่จะเปรียบเทียบไปดูว่าปูสุกเก๊เป็นยังไง นี่ เห็นปะ คุณเห็นไหมครับ คุณเชื่อเรื่องพระดึงดูดกันมาไหมคุณดูพ่อเงินบางคารก็อย่างเงี้ยดูพ่อทาก็อย่างเงี้ยอยากให้ดูเนื้อชัดๆ คุณดูดิ สนิมกินเข้าไปในรอยตะไบแล้วอะ สมเด็จไปแล้วครับ คุณดูนะรอยตะไบเนี่ยที่ตะไบมา ระยะเวลาผ่านมาเป็นร้อยปีสนิมมันกินกบรอยตะไบไปแล้วอะ เนี่ยแล้วเทหน้าเดียวเนี่ยเป็นเนื้อเกินแบบเนี้ยเหมือนกับปู่รอดบางน้ำวนอะ โอ้โหข้างอุ เหนียวสุด
มีประคำด้วย
ๆนี่
ทำแบบว่าฉันค่ะ
โอ้โหเพื่อนๆ อ้าวใครอยากได้ปูสุกบ้าง
ปิดปูซุกปิดปูซุก
อันนี้ข้างอุคุณหลายแสน ผมประกันให้พระทุกองค์ที่ผมออกจากผมไปนะ โหแต่อันนี้ครับ เห็นไหมฮะพระบ้านจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เสมอเสมอ เนี่ยฮะถ้าคุณนะได้เข้าบ้านคนเนี่ยคือทุกวันเนี่ย เซียนพระไม่รู้ว่าจะไปเข้าบ้านคนยังไง อ่าเป็นต้นพิมพ์วัดนกก็ได้ เออปู่สุขผมไปไหนวัดนก อ่ะอันนี้เก็บ จริงๆมันเป็นวัดปากคลองมะขามเท่าหมดแล้วครับ มันก็ เห็นป่ะอันเนี้ยยังหดเลย อันนี้วัดปากเป็นวัดปากคลองหมดแล้วครับ คุณเชื่อเรื่องพระดึงดูดกันมาไหม ถ้าคุณมีพระหลวงพ่อนั้นอยู่ในบ้านพระเขาจะดึงดูดกันมาใครจะเชื่อครับว่าวันนี้ผมจะได้พระองค์นี้มาด้วย อ่ะเรื่องง่ายๆ เมื่อวานเนี่ยผมได้เหรียญพระสดมาคุณดูดิ พระสดวัดปากน้ำเข้ามาเต็มเลยวันนี้ เนี่ยเมื่อวานเนี่ยได้เหรียญพระสดถวายพระทหารมาเนี่ย วันนี้พระสดเข้ามาเต็มเลย เนี่ยน้ำเต้าอะไรนะเข้ามาเต็มเลยคุณเชื่อเรื่องพระดูดกันมาไหมล่ะ ถ้าคุณมีพระแล้วคุณจะรู้ครับว่าพระเขาดึงดูดกันมา โอ้ปู่สุของค์นี้ ไหนมีใครใส่ราคาให้ผมสะเทือนจิตสะเทือนผมประกันให้ทุกกรณีครับ ฟังราคาจากคนที่เคยซื้อปู่สุขจาก เซียนดังๆหน่อยครับ อ่าฟังราคาคนที่เคยซื้อปู่สุขจากเซียนดังๆหน่อย
สามหมื่น
หา
สามหมื่น
รักที่สุดสุดที่รักเท่าไหร่นะ
สามหมื่น
ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ อ่ะไม่เป็นไร นะฮะ ตรงนี้ดูง่ายสบายตา ใช่ไหมเนื้อเหมือนเงินบางคานเพราะเงินบางคานยังไงก็อย่างนั้น พอทาพเนียงแตกยังไงก็อย่างนั้น
ห้าหมื่นที่บ้านแก้ว
เอาเงี้ยนะ นะครับ ผมแบ่งให้แบบสุดๆเลยนะครับ นะ ปู่สุขจริงๆไม่จำเป็นต้องแพง ผมเอาแสนสี่แล้วกัน แสนสี่เนี่ยคุณไม่มีทางที่จะซื้อหลวงปู่ศุข นะฮะประภามณฑลข้างอุแสนสี่จากไหนได้
แจ็คแฟน ฉายาบาง
ผมบอกเลยผมเอาแสนสี่ประกันให้ทุกกรณี แสนสี่เนี่ยสำหรับองค์เนี้ยคุณไม่มีทางจะซื้อที่ไหนได้ในประเทศนี้ หลังจาน เทหน้าเดียวมีเนื้อเกินแบบนี้เหมือนปู่รอดบางน้ำวนมันเป็นเอกลักษณ์ของพระแท้แน่นอนคือเทหน้าเดียว นะแสนสี่เนี่ย วันนี้วันเดียวด้วย นะเลยจากวันนี้ไปอยู่ในตลับเป็นสมบัติของผมไว้กินยามแก่ เขาถึงบอกไงฮะ อ่าว่าเขาจึงบอกว่าพระเครื่องเนี่ย นะ เซียนพระเนี่ย มีพระไม่มีตังค์คือขายอย่างเดียวไม่เคยเก็บ อ่ามีตังค์ไม่มีพระขายอย่างเดียวไม่เคยเก็บมีพระไม่มีตังค์ซื้อแต่พระอย่างเดียวมีทั้งตังค์มีทั้งพระคือเหมาพระหลุดเหมาพระฟุกได้บ่อย แบบสุดท้ายตังก็ไม่เหลือพระก็ไม่เหลือขายได้เท่าไหร่ก็กินหมดเที่ยวหมดเล่นหมด คือไม่ใช่แหละครับคือราคาจริงๆของอันเนี้ยมันหลายแสนอยู่แล้ว นะอันนี้คือคุณดูบางคานก็ดูแบบเนี้ย นะพระ จะใหญ่ ล่ำไม่หด พระบ้านคุณไม่ต้องกลัวครับอันนี้แท้อยู่แล้ว แล้วเราจะขายทำอะไรแสนสี่ผมก็โล ผมก็โลผมจะขายทำไมปู่ศุขเขาเราต้องเก็บพระที่เราเหมามาสิ แล้วเราจะไปขายทำหอยอะไร ผมนี่พวกโรคจิต พระนะมันอยู่ที่ตอนซื้อถ้าซื้อได้ถูกมันก็แบ่งได้ถ้าซื้อแพงก็แบ่งไม่ได้ก็แค่นั้นเอง เอแล้วกล่องพระพี่ไปไหน กล่องที่จะมีรูปหล่ออยู่ข้างบน แต่ไม่มีใครปิดหรอก เงินแสนสี่มันเยอะไงไม่มีใครปิด ยกขึ้นมีไหมมีกล่องไหมกล่อง
เลยกล้องใหญ่
กล่องเล็กๆมันจะมีรูปหล่ออยู่ข้างในพี่แยก บรรดาพระปู่ศุขที่พี่ซื้อมาวิจัยทั้งหมดไว้อะเก๊ๆอะ มี
ก่อนก่อนก่อนจะให้พี่อ่ะ ไม่พ้นมือหนูหรอก
ใช่ นะผมจะขายทำไมอ่ะ ผมก็ผมผมก็แปลกคน
ไม่
พ่อกลวยมาถอดพิมพ์ใช่ไหมฮะใช่ มันจะเป็นมันจะเป็นนี่เลย
กล้องกล้องแบบไหน
มันจะกล่องเล็กๆมันจะมีพวกรูปหล่อเนี่ยพลาสติกอยู่ด้วยวันนี้มีใครเราให้พระเก๊ใครไปเก็บเข้าถุงพระเก๊บ้างไหม เออเวลาจะหยิบมาเปรียบเทียบนี่หาไม่เจอ ไอ้โจมยังไม่เข้ามาเลยมั้งวันนี้
เดินเดินกลับมา
ผมจะให้ดูว่าปูสุกอะถ้าเก๊มันจะผอม นี่มันแท้แบเบอร์อยู่แล้วครับ นี่มันแท้ไม่ต้องลุ้น
ไม่น่าเลย
พระมันเยอะจัดไงตรงนี้ อ้าวหาไม่เจอผ่าน หาไม่เจอจริงๆอ่ะเวลาจะเอาเอาไว้ว่า คนดูแท้เป็นเขาก็รู้ว่าแท้ ครับ เนี่ย ก็ถือว่า วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมมีความสุขเนี่ยฮะ อ่า พอท้าก็ดูเงี้ยพอเงินบางคานก็ดูอย่างเงี้ยยุคเดียวกัน และไอ้หลังที่มันเทเป็นกระแจแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้คือรอยตะไบหยาบด้วย นะฮะจริงๆมันมีมีเปรียบเทียบให้ดูนะผมทำวิจัยหมดอะพระหลวงปู่ศุข โอ้ยผมทำวิจัยมานานก่อนที่ผมจะซื้อพระปู่